สวัสดีครับ ฝรั่งกับคนไทยมาเอ็กติบา
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกคนมาป่าอีกจ้า
<laughs>
ฝรั่งมันเห็นแดดดีอากาศดีจะมาชวนมาป่า แต่ว่าพ่อเฮ็ดเพิงไง เกาลัดอะจ้ะหลายหลายแต่มันเถ่าหรือมั้งเนี่ย มันว่าฝรั่ง
อะไร เป็นดีไหมคนไทย
แก่เลยไหมน่ะนั่นน่ะดอกนั้นแหว่งไปหน่อยนึง
อันนี้เป็นแก่
แก่เหรอ
แก่
อ่า
อันนี้โอ้อันนี้เป็นแข็งโอ้อันนี้เป็นแก่ด้วย
นี่อันนี้ก็แก่
แก่แก่
ดอกเล็กล่ะ
แก่
ดอกเล็กแก่เหรอ
เออที่นู่นเป็น
แล้วดอกนี้เด้ดอกนี้ได้นะคิดว่า นี่ อากาศดีจ้ะมีแดดจ้ะ
โอ้อันนี้เป็นแข็ง
ว่าหนาวปันใดจ้ะ
โอ้อันนี้เป็นแข็ง
เย็นเย็นๆสบายอยู่จ้ะแต่เขาในป่ามันก็จะหนาวจักหน่อยจ้ะเพราะ
อันนี้เป็นดี
โหนี่สวยเนาะ
แข็งแข็ง
ฝรั่งเห็นอีกเหรอแม่จ้ะใส่ โอ้ดอกงาม ดอกงามตะล่ะ นี่
นี่
โอ้สวย
โอ้อันนี้เป็นสวย
อ่า
แข็งด้วย โอ้สวยขนาดนี้
สวยๆจ้ะ นี่ โอ้ดอกใหญ่จ้ะมันเท่าแล้วจ้ะ เท่าแล้วบ่เราจะไว้นี่จ้ะ เท่าแล้วไหมฝรั่ง อันนี้ก็เท่าเท่า นี่ก็ดอกใหญ่เท่าแล้วจ้ะ มันเท่าแล้ว
อ่ะโซ่เป็นแก่แล้ว
อืม
เป็นแก่
นี่ก็เท่าแล้วจ้ะ ก็เท่าหลายแต่ฝรั่งโอ้ก็เท่าฝรั่งสองดอก
โอ้ที่ไหนสองตัวที่หนึ่งสองสามสี่ โอ้เรามาที่นี่หนึ่งครั้ง
นี่ก็เท่า
โอ้มาที่นี่หนึ่งครั้ง
ไม่มาที่นี่เท่าหมดแล้วเนาะ
Yeah.
จะได้
ตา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 
ใส่ ใส่วะ โอ้ฝรั่งตาดีแท้ฮะ
Yeah.
<laughs> ฝรั่งตาดี ตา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 ว่าสันเพิ่น
สวย
งั้นพอดอกหนึ่ง
โอ้คนไทยตาดี
โอ้ยมันเน่าฝรั่ง
หนาวจนทิ้ง
ไม่ได้ ดอกนี้ได้ไหม เนี่ย ดอกนี้ โอ้ย เน่าไหมจ้ะ <laughs> อยากเข้าป่าหลายเห็นอากาศดีอะจ้ะ เก็บไปใกล้สิเบิดล่ะ
มาดู
มันสิมีให้เก็บอีกบ่ฝรั่งว่า นี่ฝรั่งบ่เห็นแล้วสิ
<laughs> โอ้ กระปุกลึก
หุ่นนะ
Huhn.
พุ่นนะ
Ich habe nicht gesehen.
ฝรั่งบ่เห็น
Wohin?
<laughs> โอ้สวย
โอ้ตาปิดตาปู เมียเก็บ
เมียเก็บ เอาเมียเก็บให้ ล่างตัดขา
<laughs> เมียเก็บให้ฝรั่งตัดขา โอ้หนาว Guck, อะไร Oh, jetzt gut. คนไทยดาดีๆวันนี้
วันนี้คนไทยตาดีมีแดด <laughs> งามบ่
บ่
บ่
เบี้ยว ja, ein bisschen. Gut.
นี่จ้ะ เฮ็ดยังเกาะ เฮ็ดดำขาเหลืองไงจ้ะ ออกแล้ว อู้ทางแหวนอยู่ออกอะจ้ะ โอ้แหวนได้เก็บแล้ว นี่ถึงมีน้อยกะ ก็เป็นยังก็เก็บได้ <laughs>
<laughs> คนไทยคนไทย
มีน้อยก็เก็บน้อย คนนะ ทำเป็นหยัง มีน้อยก็เก็บน้อยเนาะ
ไม่มี
โอ้ยตะลิโตนเนาะจ้ะ มองอื่นก็เจ้าออกเป็นกุ้มมองนี่ <laughs> ออกมองละดอกสองดอก <laughs> อุ้ยพุ่นเห็ดฝรั่ง
โอ้
ไปเก็บเห็ด
เห็นด้วยอะ
เห็นสิ
หนาว
เน่าเหรอ
Ja, guck mal hier.
เน่าก็ไม่ต้องเอา พ่อละจ้ะ เอ้ยเน่าเลยแน่เลยในเบื้องทรง อุ้ยบอแล้วค่ะ ขาใหญ่งามจ้ะ นี่ ขาใหญ่งามจ้ะ อย่าไปฝรั่งตัดจ้ะฝรั่งยุ่งเทิงหมดจ้ะ นี่ดอกหนึ่งจ้ะ โอ้โอ้จะล่ม เออเถาบ่เอาดอกจ้ะ เถาแล้วจ้ะ เถาอีกละ
<laughs> เท่านี้
เถาเนาะฝรั่ง
เสียแล้ว
นั่นแหละมันเถา
เท่าอย่าวนคนไทย
อากาศดีดีแดดก็มี ย่างขึ้นเนินเขาจ้ะ เมื่อย เศร้าแหบแหบเลยจ้ะ เลยหายใจเสียงดังจ้ะ ห้อยแล้วจ้ะ ดอกนี้งามงาม เอิดขาไหมจ้ะ งามจ้ะ
โอ้อันนี้สวย
สวย
Ja, gut diese.
ดอกข้างล่างสวยไหมที่ตะกร้าคุณวาง
Bisschen.
ไม่เอาข้างนั้นไม่เอาไม่ดึง เอาอันนี้
Aha, อันนี้อะ โอ้ <laughs> กลับมา Gut. Noch eine. Noch ein kleiner คนไทยจับดีๆ
ดอกน้อยๆอ่ะ
ดอกน้อยๆ
อันนี้ล่ะ อันนี้ได้ไหม
อันนี้
โอ้สวย
สวย
อันนู้นอีกสองดอกสวยไหม
เนี่ยคนไทย
เนี่ย
โอ้
สามดอกคุณน่ะล่าง คุณน่ะ ไม่รู้ดีไหมมัน
ดูก่อนดูก่อนดูก่อน
ดูก่อนดูก่อนดีไหม
อันนี้เป็นเข่ง อ๋อนี่เป็นโอเค โอ้ gut. Zack. แต่อันนี้นิ่ม
นิ่มเหรอ
แต่เป็นแข็ง
<laughs> โอ้เราสวยบอกว่านิ่มว่ะ เออ เออเฉียนออกแค่นั้นก็ได้แล้วโอ้ยสวยสวย
<laughs> มาเล่นกัดมาเล่นกัด
แรงกัดไม่เป็นไรแต่มันก็นิ่มไงเอ้แต่มันก็แข็งไง คุณอ่ะโอ้ขาขาวสวย ดอกใหญ่ เน่าบ่ อู้ดอกใหญ่ก็งามอยู่จ้ะ คุณอ่ะงามจ้ะเอาไปให้ฝรั่งตัดจ้ะ
ยังไงนี่คนไทย
เสียไหมล่ะ
บอนี่เป็นที่มาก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  เล็กๆโอ้ โอ้อันนี้ดี
อันอีกสองดอก
อีกสองดอกคนไทยเออ
นี่อีก
ฮ่าฮ่าโอ้อันนี้ก็กัดเร็ว โอ้สวย แข็ง
นะฝรั่ง
เออคนไทย ได้เลยดี
สวย
<laughs> คนไทยเมียคนไทย
ตาดีฮะ
ดาดี
<laughs>
โอ้โห Wo ist das?
ไม่เห็นแล้วสิ
<laughs>
โอ้ตะกร้าตั้งด้วยตะกร้าตั้ง
มีสองอันไม่พูดคนไทย
<laughs> ก็นึกว่าเห็น <laughs> ก็นึกว่าคุณเห็นเมื่อกี้ก็เลยบอกตะกร้าตั้งตะกร้าตั้ง
ไม่เห็น ไม่เห็นมีอีกหนึ่งอันเฮีย
<laughs> ไม่เห็นนะ
บอไม่เห็น แก่แล้วนี่
แก่ไหม
แก่
แก่ก็ไม่เอา ฝรั่งตาดีดีฝรั่งพอตลอด
<laughs>
โดดเด่นสวยงาม
สวย
ฝรั่งพลอยล่ะจ้ะ ฝรั่งตาดีดียอมรับเลย
<laughs> คนไทยไม่เห็นนิดเดียวเย็บ
ไทยไม่เห็นจริงๆนั่นแหละ
เล็กขนาดนี้ คนไทยไม่เห็นนะ เป็นนิดเดียวแค่นี้ไม่ตัดเยอะ
โอ้เห็ดเผิงขาแดง นี่ดอกนึงเห็ดเผิงขาแดงจ้ะ ฝรั่งมันพอ ฝรั่งมันพอเห็ดเผิงหวานอีกล่ะ
Ja, คนไทย
โอ้ยตาดีอีหลี
Guck mal, guck mal, guck mal.
ตาดีอีหลีอีหลี โอ้ยงาม
สวยขนาดนี้นะคนไทย
เออ
โอ้แข็ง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 โอ้
ตาดีนะฝรั่งเนี่ย
ว้าสีขาวด้วย โอ้
สีขาวด้วยอันใหม่ไง
Ja. เอ๊ะอย่างนี้
โอ้ยสะบัดมาหาเมีย
<laughs>
<laughs> สะบัดออกไปฝั่งนู้นสิ <laughs> สะบัดอะไรมาหาคน งามเนาะ
Gut, gut, gut.
นี่ดอกหนึ่งจ้ะมันขึ้นเชื้อราละจ้ะ
เชื่อละ
เชื้อราสีขาวเนาะ มันโล้นเนาะ
คนไทย นึกขนาดนี้ก็ในมาโรเลย
ดอกน้อยๆฮะ อู้นู่นอีกดอกหนึ่งข้างหน้าแต่มันแก่
เป็นแก่แล้วนี่ นี่ขาอะไรเมีย
ขาโอลิฟ <laughs> ขาน้อยๆอะ
ขาโอลิเฟีย
<laughs> ตั้งสวยมากเลยตั้งบนตอเลย
<laughs>
เดี๋ยวเน่าเหรอ
Nee, gut.
นั่นเห็นไหม
เห็นแล้ว
เห็ดผึ้งเกาลัด อู้อันนู้นเห็ดผึ้งหวาน
<laughs>
<laughs>
ออกแล้วเดี๋ยวนี้
ออกตุ๊ปูใช่ไหม
Jawohl, auch Tapu.
ตะปูฝรั่งชอบ
Oh ja. Tapu Glück.
โอ้ สวยเนาะ
Ja. Kapu Glück, สวยขนาดนี้
<laughs>
คนไทยคนไทยได้ดี
อันนี้คนไทยเห็น
เป็นกินยาคนฝรั่งเดี๋ยวนี้ไม่มีมีสุดท้าย
ไม่ค่อยมีแล้วตอนนี้เนาะเริ่มหมดแล้วจ้ะเห็ด เห็ดเริ่มหมดแล้ว อู้นู่นนู่นนู่นเห็ดผึ้งเกาลัด กระปุกลูกสองดอกเลย
Ja.
เห็นไหมเนี่ย
คนไทย เล็กขนาดนี้เห็นที่ไหน
โอ้นั่น นั่นน่ะเห็นไหม
เห็นที่ไหนคนไทย อู้
นี่แหละ
น้อยน้อย
<laughs> เอาน้อยน้อยมันสวยด้วยอ่ะ
นี่มันเป็น <laughs> เอาไปไอ้
โอ้ยหัวขาดกระเด็นเลย
ขาดแล้ว
<laughs> โอ้
นี่น้อยน้อยทำอะไรน้อยน้อยคนไทย
น้อยๆคุณเซฟเอานะ
Ja.
เนาะ โอ้ว่าเราจะเถ่าแล้ว มันเถ่าแล้วเนาะฝรั่ง
เข้าแล้วแล้ว